วันนี้ครับเราอยู่กับ reviewrraigon
อุ่มอิ่มค่ะ
ท่านประธานจ้า
จานนี้ชื่ออะไร ชื่ออาหารไทยที่พวกเราคุ้นชื่อกันดีเนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรครับข้อแรกครับ
ตบก่อน
ตอบครับ
Stir fry Basil with pork.
เบเออ
Stir fry basil with minced pork ถูกต้องครับ
อ่า ถูกต้อง
นี่
อะไรอะขาวๆ
A หรือ B
Chicken in coconut soup ครับ
ถูกต้องครั
เย้
บ
ภาษาบ้านเกิด อะไรอะ
ตอบครับ
ข้าวขาหมู
ภาษาอังกฤษสิครับ
ใช่
ภาษาอังกฤษ
เอ
A
ข้อ A นะครับ braised pork leg on rice ข้าวขาหมู
อ่า
ถูกต้องครับ
เฮ้ยรูปอะไรอะ
Stir fry glass noodle ครับ
ถูกต้องครับผัดวุ้นเส้นนั่นเอง
เส้นแก้ว you know.
หรอ
ข้อไปครับ
Green curry.
เอ้าไม่ใช่ spicy curry เหรอ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ green curry
ฉันทำเมนูมาก่อน
B ค่ะ papaya salad
ถูกต้องคร
เมื่อักี้เกือบปะปายาปอกปอกแล้ว
บ
อะไรอ่ะ
ต่อครับ
A ค่ะ
A นะครับ Stir fry rice noodle with soy sauce ถูกต้องครับต่อมาครับ
Stir fry rice ข้อ A
ข้อ A Black Sesame Pudding เป็นคำตอบที่ผิดครับเฉาก๊วยคือ grass jelly ครับ
Grass jelly หญ้าเหรอคะ
เฉาก๊วยทำมาจากหญ้าครับ
มันมีต้นเฉาก๊วย
ต้นเฉาก๊วย